กันไม่ได้
ใช่ครับ ทีนี้ผมถามหน่อยพอรถเข้ามาได้ปุ๊บ ท่านนายกจะลงตรงไหน
ตรงนี้ครับ
ท่านนายกลงตรงนี้นะ
ลงตรงนี้ครับ
เอาผ่านที่จะเข้าตรงนี้ แล้ววกรถไปจอดตรงไหน
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดอยู่ได้
อยู่ได้ แต่ทีนี้ ปิดสะพานนี่คือไม่ให้ขึ้น ทั้งสองฝั่ง
ครับผม
ก็
เออ
มันเห็นแต่น้ำข้างนอกเนี่ยมันดูไม่มันไม่รู้ แต่น้องบัวชัยวานนี่น้องบัวชัยวาน ก็ท่วมบ้านอยู่จ้ะ แต่น้องหวายของเรา
รู้จักใช่ไหมไม่ อยู่บ้านหนองหวายค่ะ
ท่วมไปกี่วันแล้วครับ
น่าจะเกือบ2อาทิตย์แล้วนะคะ
อืม
ค่ะก็คือน้ำก็คือปิดทางเข้าออกหมดเลยน่ะค่ะตั้งแต่ช่วงที่น้ำไหลมาช่วงที่ว่าไอ้ตรงพายุเข้าน่ะค่ะช่วงนั้นก็ท่วมหมดเลยค่ะ
แล้วตอนนี้ชาวบ้านเขายังอยู่ในหวังหวายกันไหม
ก็อยู่ค่ะก็คือตรงบริเวณหมู่บ้านคือไม่ท่วมนะคะแต่ว่าทางเข้าออกถูกตัดขาดน่ะค่ะแล้วก็น้ำท่วมระดับสูงมากเลยนะคะต้องเดินทางทางเรืออย่างเดียวน่ะค่ะ
ประมาณกี่ครอบครัวเขาอยู่นั่น
ก็ประมาณ200น่ะค่ะเกือบ200ครัวเรือนใช่ก็คือตรงนั้นก็คือต้องอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวน่ะค่ะถ้าจะออกมาก็คือต้องใช้ทางเรือ
เราต้องการอยากจะให้ท่านรองนายกช่วยอะไรยังไงบ้างนะอยากเสนออะไรไหม
ก็คือถ้าอยากช่วยก็คืออยากให้ช่วยในเรื่องของการสัญจรน่ะค่ะคือตอนนี้คือเหมือนกับว่าชาวบ้านก็ช่วยกันเองแบบว่าเรือเราก็มีจำนวนจำกัดอย่างเงี้ยน่ะค่ะแต่ว่าเราต้องใช้ชีวิตต้องดำเนินชีวิตต่อไปน่ะค่ะต้องมีการเดินทางไปทำธุระหรือไม่ก็ไปซื้ออุปกรณ์เครื่องอุปโภคบริโภคแบบนี้น่ะค่ะก็อยากจะให้ช่วยตรงนี้มากกว่าเพราะว่ามันก็เดือดร้อนเพราะว่าข้างในเขาไม่มี การช่วยเหลือใดๆนะคะก็คือน้อยมากก็คือการบริจาคหรือว่าอะไรเนี่ยเข้าถึงยากน่ะค่ะ
อืมไฟฟ้า
เพราะว่ามันค่อนข้างจะท่วมหนักอยู่
ไฟฟ้าเราใช้ได้ไหม
ไฟฟ้าก็ใช้ได้อยู่ค่ะแต่ว่ามันจะเดือดร้อนในส่วนของ เครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็ อาหารการกินแบบนี้น่ะค่ะพวกนี้จะขาดแคลนหนักเพราะว่าคือปกติแล้วเขาจะมีพ่อค้าแม่ค้าออกมาซื้อของข้างนอกใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้คือมันออกมาลำบากออกมายากอย่างงี้น่ะค่ะชาวบ้านก็คือต้องรอการรับบริจาคอย่างเดียวอย่างงี้น่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำดื่มหรืออะไรเงี้ยอย่างเดียวเลย
แล้ว แล้วคิดเห็นยังไงเขา
ก็อยากจะให้เข้าไปดูสภาพจริงๆเพราะว่านอกเหนือจากบ้านหนองหวายนะคะก็ยังมีบ้านหนองบัวบ้านหนองโอ่งนะคะซึ่งอยู่ถัดเข้าไปลึกกว่านั้นซึ่งเขาท่วมก่อนเราน่ะค่ะของเรานี่คือโดนทีหลังของเขาเนี่ยโดนก่อนมาเป็นอาทิตย์แล้วแล้วก็เข้าออกลำบากเหมือนกันน่ะค่ะคือต้องใช้เรืออย่างเดียวเท่านั้นน่ะค่ะ
ชาวบ้านรู้สึกตื่นเต้นดีใจไหมครับที่รองนายกจะมาหรือยังไง
ก็ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นแต่ว่าคงจะไม่มีโอกาสได้ไปดูนะคะแต่ว่าก็อยากจะฝากว่าให้ท่านได้มาดูตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยน่ะค่ะเพราะว่าส่วนมากคือการรับบริจาคหรือว่าการช่วยเหลือจะลงแค่ที่หนองบัวเป็นหลักคือหนองหวายกับหนองโอ่งนี่คือแทบจะ คนแทบจะไม่เข้าถึงน่ะค่ะคือถ้าไม่รู้จริงๆว่าข้างในมีน้ำท่วมนี่เขาแทบจะไม่เข้าถึงเลยค่ะ
อืม